สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Luna de Lolita ค่ะ ขอบคุณที่แวะมาฟังหนังสือเสียงเรื่อง ยอดยุทธเพลิงฟ้า 5 วิถีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักเขียนของเราเช่นเคยค่ะ คุณกิ่งเหมย ที่ให้หนังสือสนุกๆเล่มนี้มาให้ Luna อ่านให้ทุกท่านฟังกันนะคะ ทุกท่านอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจคุณกิ่งเหมยตามลิงก์ที่ Luna แปะไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ คราวนี้ดำเนินมาถึงตอนที่ 100 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันมาโดยต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ Luna อ่านเรื่องนี้มาได้ประมาณ 1 ปีแล้ว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาติดตามตอนต่อไปของนิยายเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ บทที่ 100 หงสวรรค์ ตำหนักหยก เสียงฝ่าอากาศที่ดังจนหนาหู พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นเหม็น ปานพิษร้ายแผ่กระจายออกเป็นวงกว้าง ไม่นานร่างที่ทะยานกระโดดไปมาข้ามกิ่งก้านของต้นไม้ ต่างพากันร่วงลงกลิ้งลงกับพื้น ใบหน้าแสดงอาการเจ็บปวดทรมาน แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอด ร่างที่ร่วงลงมานั้นเป็นร่างของอิสตรีที่ถูกขนานนามเป็นวัตถุโบราณทั้งสิ้น มือของมันทั้งสี่กุมตาข่ายฟ้าอย่างแน่นหนา ฝ่ามือที่เหี่ยวแห้งยามนี้กลับกลายเป็นสีดำลุกลามจนถึงคอหอย ร่างชรางองุ้มถือไม้เท้าก้าวเดินเข้ามาดูอาการอย่างห่างๆ ก่อนจะทอดถอนหายใจยังเหนื่อยล้ากับภาพที่เห็น และมันก็คือ วูหลิงเยี่ยน ซึ่งร่างชราทั้งสี่ย่อมต้องเป็นสี่ประหลาดแน่นอน วูหลิงเยี่ยนมองดูร่างที่ดิ้นไปมาอย่างทรมานพร้อมกล่าว
ความงดงามของลินโมเทียบไม่ได้กับพิษที่นางใช้เลย วัตถุโบราณทั้งสี่ที่ยังฝืนทนมาจนเวลานี้ได้ เพราะกำลังภายในที่กล้าแข็ง
มันกล่าวพลางทอดสายตาอย่างเวทนาต่อคนทั้งสี่ แล้วกล่าวต่อ
เช่นนั้นข้าจะปล่อยพวกเจ้าทั้งสี่เป็นอิสระจากความทรมานนี้
วูหลิงเยี่ยนกล่าวจบ ไม้เท้าก็ถูกยกขึ้นมาแล้วกระแทกลงมาอย่างรวดเร็ว เสียงลมประหลาดดังสู้หนึ่งคราก่อนที่จะมีเสียงสุดท้ายของชีวิตทั้งสี่ประหลาดดังออกมาอย่างแผ่วเบา ปานเสียงถอนหายใจ จากนั้นร่างที่ดิ้นกลิ้งไปมาก็ค่อยๆสงบลงอย่างช้าๆ ส่วนที่ถูกพิษทำร้ายก็ค่อยๆเน่าเปื่อยลงไป วูหลิงเยี่ยนก้าวเดินเข้าไปหาตาข่ายฟ้า พร้อมกับเก็บพัดยัดเข้าไปที่อกเสื้อแล้วกล่าว
ข้าคงต้องหาคนที่ใช้มันแล้วสินะ ใครกันที่จะเหมาะสมกับตะข่ายฟ้าผืนนี้
ปู่หลิงเยียนแย้มยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วกล่าว
ข้ายังเหลือมันอีกผู้หนึ่ง เตาหมิงเสีย นับว่ามันเหมาะสมยิ่งนัก <laughs> ด้วยวิชาค่ายกลของมันบวกกับตะข่ายฟ้าผืนนี้ เกาะพิษทั้งเจ็ด คงไม่มีผู้ใดคาดคิดได้
นึกย้อนกลับไปที่ตาน้ำใต้ทะเลสาบ ปู่หลิงเยี่ยน โตหมิงเสีย โตเยี่ยนสือได้ร่วมต่อสู้ปิดตาน้ำดังกล่าว แต่โตหมิงเสียกลับถูกไม้เท้าของหวูหลิงเยี่ยนดูดกลืนวิญญาณเข้าไป แต่พอหวูหลิงเยี่ยนดูดกลืนพลังวิญญาณของมัจฉาอาถรรพ์เพื่อจะผนึกตาน้ำนั้น ไม้เท้าที่ดูดกลืนพลังวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ย่อมมิอาจทนทานได้ถึงกับแตกหักเป็นเสี่ยงเสี่ยง วิญญาณของโต่หมิงเสียจึงกลับเข้าสู่ร่างอีกครั้ง แต่เมื่อยามนี้ปู่หลิงเยี่ยนกล่าววาจาเช่นนี้ออกมา แสดงว่าโต่หมิงเสียยังคงไม่ใช่โต่หมิงเสียหรือ ภายใต้ความมืดมิดทุกสรรพสิ่งมันย่อมได้ข้อได้เปรียบนี้ เก็บงำซ่อนเร้นจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา แต่มีบางกลุ่มที่ใช้โอกาสนี้ในการไล่ล่า เงาดำหลายสายพุ่งปราดไต่เชิงเขากระจายเป็นจุด ต่างขว้างเชือกติดตะขอขึ้นไปด้านบน เกี่ยวกับโขดหินอย่างชำนาญ พร้อมกับดีดล่างไปข้างบน เป้าหมายของคนกลุ่มนี้หาใช่ธรรมดาสามัญ แต่กลับเป็นตำหนักที่ปลูกสร้างขึ้นระหว่างสองหน้าผา เป็นสิ่งปลูกสร้างที่งดงามวิจิตรและอันตรายในคราเดียวกัน ฐานตำหนักไร้ที่ยึดเหนี่ยว มีเพียงด้านข้างของตำหนักเท่านั้นที่ยึดกับหน้าผาทั้งสองด้าน ตำหนักหยก ตำหนักหยกผิดแผกไปจากตำหนักเหวินเหอโดยสิ้นเชิง ตำหนักเหวินเหอเต็มไปด้วยศิษย์ตำหนักมากมาย แต่ตำหนักหยกกลับมีเพียงเจ้าตำหนักธิดาน้อยและศิษย์เพียง4คนเท่านั้น แต่เพราะแต่ละคนที่อาศัยในตำหนักแห่งนี้ต่างมีพลังยุทธที่สูงเยี่ยมมากนัก ทำให้ศัตรูไม่กล้าเข้ามาก่อกวน แต่ค่ำคืนนี้แตกต่างออกไปเมื่อศัตรูที่กล่าวถึงนั้นเป็นเกาะกระดูกปีศาจ ภายในตำหนักถูกจัดอย่างเป็นระเบียบ พื้นไม้ที่เงาจนปานสะท้อนส่วนบนลงมาอยู่ที่พื้น ยามนี้พื้นว่างที่มีเก้าอี้จัดวางไร้คนมานั่งนานปี ตำหนักที่ไม่ได้ต้อนรับมันผู้ใดมานานกลับต้องต้อนรับคนผู้หนึ่ง เป็นบุคคลที่สวมใส่ชุดดังคนยุคโบราณสวมใส่ หมวกทรงสูง อาภรณ์สีม่วงดำ ด้านหลังมีกระบี่สองเล่ม หนึ่งดำ หนึ่งขาว เทพสลานลม เบื้องหน้าของคนทั้งห้าที่นั่งบนเก้าอี้สลักสวยงามก็คือธิดาน้อย ร่างเล็กบางดั่งทารกน้อย สวมใส่อาภรณ์สีแดงเพลิง ปักลายหงส์ด้วยใบหน้าที่ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งใด ทำให้นางยิ่งมองยิ่งลึกลับมากทวี ค่ำคืนนี้ตำหนักหยกเรานอกจากท่านแล้วยังมีผู้อื่นอีก ธิดาน้อยกล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม
<laughs> ถือเป็นวาสนาที่ข้าได้มาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้มากนัก นานมากแล้วที่ข้าไม่ได้เห็นท่านต่อสู้กับผู้ใด นับตั้งแต่ท่านหนีออกมาจากเกาะพิษทั้งเจ็ด
เทพสลานลมกล่าว พูดถึงเกาะพิษทั้งเจ็ดข้ากลับนึกถึงหลางฟง <laughs> น่าขำยิ่งนัก ท่านคิดเช่นนั้นหรือไม่ ธิดาน้อยกล่าวหัวเราะออกมาด้วยแววตาที่เวทนาต่อสิ่งที่กล่าว
เด็กน้อยนั้นเกิดมาพร้อมด้วยความขัดแย้งภายในตระกูล ถ้ามันรู้ว่าท่านเป็นอีกผู้หนึ่งที่ผลักดันมันไม่ให้ต้องกลายเป็นเครื่องสังเวยต่อเต่ามังกรหมื่นปี
ธิดาน้อยได้ฟังเช่นนั้นรีบกล่าวตัดออกมา พอเถอะ เรื่องราวมันก็นานมากแล้ว เป็นท่านต่างหากที่ยอมหักหาญกับหลิงจูและ10ผู้เฒ่าในสุสานบรรพชน ประกาศเป็นอริอย่างชัดเจนแล้ว แอบช่วยเหลือแม่เฒ่าฉี พาหลางฟงหลบหนีออกจากเกาะพิษทั้งเจ็ด เทพสลานลมกลับแทรกเสียงขึ้นมาก่อน
ฮะ แล้วก็เป็นข้าเองที่คิดจะสังหารสายเลือดของตัวเอง ข้ามาวันนี้เพื่อจะขอบคุณต่อท่านที่ช่วยขัดขวางข้าในวันนั้นที่เชิงเขาอารามพิสุทธิ์ ไม่เช่นนั้น ข้าคงมิอาจ
<laughs> เทพสลานลมคนเดิมที่ข้ารู้จักหาได้เป็นเช่นนี้ไม่ ธิดาน้อยกล่าวออกมา <laughs> เทพสลันลมหัวเราะออกมาแล้วเงียบเสียงลงต่อแล้วกล่าว
ในอดีตนอกจากหลินจูแล้วก็มีแต่ท่านเท่านั้นที่ข้าสามารถระบายบางสิ่งบางอย่างออกมาได้
เด็กน้อย ธิดาน้อยเปลี่ยนน้ำเสียงลงต่ำเพื่อเรียกเทพสลานลมแล้วกล่าวต่อ เรื่องราวระหว่างเจ้าและหลินจู เจ้าทั้งสองควรรู้จักปล่อยวางบ้าง หลินจูในเวลานั้นไม่สามารถต่อต้านศิษย์ผู้เฒ่าได้แม้แต่น้อย ทั้งยังต้องต้านเนตรราชันจนร่างกายอ่อนแอ นางไหนเลยจะต้องการให้ทารกน้อยที่เกิดออกมาต้องกลายเป็นเครื่องสังเวย สิ่งที่สำคัญตอนนี้ ทารกนั้นเติบใหญ่ขึ้นมาแล้ว และข้าก็รู้ว่าเจ้าหวังอยู่ลึกๆ เทพสลาลมผู้ไม่เคยปล่อยให้ความรู้สึกภายในใจควบคุมใบหน้าที่แน่นิ่งกลับต้องเป็นบุคคลที่อ่อนไหวในเวลานี้ ครั้งหนึ่ง ข้าเคยหวัง แต่หลังจาก ธิดาน้อยแทรกเสียงขึ้นมา เจ้ายังคงหวัง ข้าเชื่อว่าหลานของข้าต้องทำในสิ่งที่เจ้าหวังได้แน่นอน เทพสลาลมเงยหน้าขึ้นมาด้วยความหวังที่ประกายอยู่ในดวงตาคู่นั้น ท่านเชื่อ ไม่นานเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นมาอย่างกระชั้นชิด เป็นร่างของสี่ศิษย์วิ่งเข้ามาหาธิดาน้อย แต่ก็ยังไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมา เพียงยกมือปรามไม่ให้คนทั้งสี่กล่าวสิ่งใด ธิดาน้อยเพียงยิ้มเป็นคำตอบให้กับเทพสรานลมก่อนจะกล่าวออกไป เจ้าบอกว่านานแล้วไม่ใช่หรือที่ไม่ได้เห็นข้าต่อสู้กับผู้ใด เทพสลานลมแย้มยิ้มออกมา แววตาพันแปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ครานี้เต็มไปด้วยแววตาลิงโลดทั้งสิ้น ปราณพลังไร้สภาพกางกั้นออกมา จนเห็นเป็นม่านพลังสุกสว่างเรืองรอง ขยายแผ่ออกไป จนมิอาจประมาณได้เลย ฝีมือท่านนับว่าสูงส่งยิ่งกว่าคราก่อนนัก ปราณเทพอสูรกำบัง นับเป็นวิชาซ่อนเร้นที่น่าหวาดกลัวมากแล้ว กลับสามารถบดบังพลังมหาศาลเช่นนี้ได้ เจ้ากล่าวหนักเกินไป ฉายาเทพสลานลมของเจ้าหาได้มาเพราะโชคช่วยไม่ เสียงฝีเท้าปรากฏขึ้นมาในทุกทิศทาง เงาสีดำหลายสายพุ่งเข้ามาในห้องโถงกลางที่กว้างใหญ่อย่างรวดเร็ว ไม่นานคนทั้งหกก็ถูกล้อมด้วยร่างปริศนานับไม่ถ้วน ยิ่งทอดเวลานาน ร่างนั้นก็มากทวี จนโถงกว้างนั้นแน่นตาไปอย่างรวดเร็ว ปานพลังไร้สภาพกลับเพิ่มทวีจนสูงสุด เป็นพลังที่น่าตระหนกไม่น้อย เงาดำแต่ละสายล้วนเต็มเปี่ยมด้วยพลังยุทธที่มิอาจมองข้ามได้ทั้งสิ้น ร่างของศิษย์ทั้งสี่คนหมายจะทะยานเข้าใส่ศัตรู แต่กลับต้องชะงักร่าง เมื่อธิดาน้อยแทรกตัวผ่าอากาศเข้ามา ยืนขวางหน้าคนทั้งสี่เอาไว้ พร้อมกับกล่าวออกมา เพื่อต้อนรับเทพสลานลม วันนี้ข้าโต่เหมยจู่จะขอลองเล่นกับพวกเจ้าสักครา คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือระดับเดียวกันกับหวังที่หว่อ จิวกงฟู่ และอู่ซือโหทั้งสิ้น ประมุขเฒ่าให้ความสำคัญกับข้ามากขนาดนี้เลยหรือ ธิดาน้อยครุ่นคิดอยู่ในใจ ธิดาน้อยก้าวเดินออกไปอย่างช้าๆ สภาวะจิตที่มั่นคงยากจะมีสิ่งใดทำให้สั่นคลอนได้ พริบตาเดียวกลับมีเงาสายสีแดงวูบผ่านกลางกลุ่มคนทั้ง20คน เพียงเสี้ยววินาที สายตาทุกคู่จ้องมองเงาร่างของธิดาน้อย กลับมีร่างชุดรัดกุมสีดำร่วงหล่นลงอย่างรวดเร็ว ชีวิตในภพภูมินี้นับว่าจบสิ้นแล้ว เงาร่างสีแดงเคลื่อนผ่านไปทิศทางใด กลับต้องมีร่างไร้ชีวิตล่วงลงจมเลือดที่ไหลทะลักออกมาอย่างน่าอนาถ เสียงดังสนั่นดังขึ้นพร้อมกัน เมื่อเงาร่างสีดำที่เหลือต่างมิอาจยืนนิ่งได้แล้ว ต่างพากันโถมกายเข้าหาธิดาน้อย ดังพายักษ์โหย ธิดาน้อยแย้มยิ้มออกมา ก่อนที่นิ้วมือเรียวเล็กจะจับรวบปลายผม ดังกำลังเพลิดเพลินกับความงามของเส้นผมตน ตรงหน้าบานกระจกมิปาน เสียงเค้นในลำคอของเจ้าตำหนักร่างเล็กนี้ดังขึ้นมา เงาร่างสีแดงก็เคลื่อนไหวซ้ายขวา สลับจนมองเห็นเพียงเงาที่สลับไปมา ระหว่างเงาสีดำที่ต่างหมายสังหารแผ่ไออำมหิตออกมา ช่วงเวลาเพียงหนึ่งก้านธูปไหม้ร่างธิดาน้อยกลับยืนอยู่กลางวงล้อมด้วยร่างสีดำเป็นวงกลม ความเงียบเข้าครอบคลุมตำหนักแห่งนี้ได้ไม่นาน เกินช่วงเวลาหายใจเข้าออก ร่างทั้งหมดต่างโถมเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง ปราณพลังไร้สภาพถูกเร่งเร้าจนหนาแน่น ร่างธิดาน้อยเดิมทีก็อยู่ตำแหน่งที่เหนือกว่า กลับต้องมีแววตาที่แปรเปลี่ยนไป เพราะศัตรูแต่ละคนล้วนแต่มีกำลังภายในที่แข็งกล้าทั้งสิ้น ท่านต้องการให้ข้าช่วยหรือไม่ท่านพี่ เสียงของเทพสลานลมดังขึ้นมา ท่ามกลางความตึงเครียดของศิษย์เอกทั้งสี่ของธิดาน้อย ฮะ พวกมันไหนเลยจะให้เจ้าต้องเปลืองแรงได้ ทางที่ดีเจ้ากางการปราณป้องกันตัวเจ้าเองเอาไว้ วาจาของธิดาน้อยเป็นดั่งคำเตือนถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมา เทพสลานลมแม้จะแย้มยิ้มอยู่ตลอดเวลาที่เฝ้ามองดูการต่อสู้เบื้องหน้านี้ แต่ร่างกายกลับห่อหุ้มด้วยปานพลังไร้สภาพอย่างรวดเร็ว ยอดยุทธรุ่นเยาว์ที่ได้ฟังสิ่งที่ผู้เป็นอาจารย์ตนได้กล่าวเช่นนั้น ร่างพลันถอยหลัง มือทั้งสองตวัดไปมา พร้อมปรากฏม่านพลังคลุมเอาไว้ ไปตายซะ เสียงของธิดาน้อยดังขึ้นมาพร้อมกับบรรยากาศรอบกายร้อนผานปานเพลิงโลกันเงาร่างสีแดงพลังขยายใหญ่ด้วยปราณหงสวรรค์ที่ก่อรูปร่างเป็นพญาหงส์ขนาดใหญ่ เพียงกระพือปีกหนึ่งครากับสร้างกระแสเริ่มร้อนที่มิอาจทรงไกลอย่างมั่นคง ระดับพลังยุทธกลับทวีเพิ่มขึ้นจนเทพสลานลมต้องลุกขึ้นยืนสะบัดแขนเสื้อชักกระบี่มารสีดำออกมา เหล่าศิษย์ทั้งสี่ถอยกรูดไปกับพื้น หลังคาตำหนักพังทลายร่วงลงมาเมื่อร่างพญาหงส์สวรรค์กางปีกสยายพร้อมปราณที่สุดร้อนเสียงกรีดร้องดังถูกไฟคอกของเงาร่างสีดำดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ไม่นานก้อนพลังเพลิงสีแดงหลายสายก็พุ่งลงมาเบื้องล่างในบัดดล เสียงร้องโหยหวนดังออกมาในทันทีร่างสีดำต่างล้มลงและทิ้งชีวิตไว้ที่ตำหนักหยกทั้งสิ้น เทพสลานลมมองดูการเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีที่เกิดขึ้น จากร่างทาริกาตัวน้อยจนกลายเป็นนางพญาหงส์สวรรค์และกลับคืนสู่ร่างทาริกาน้อยดังเดิม แววตามันหาได้มีความตื่นเต้นมากมายปรากฏออกมาผิดกับเหล่าศิษย์ทั้งสี่ที่มองดูการต่อสู้ของผู้เป็นอาจารย์อย่างตื่นเต้นและหลงไหลในการเปลี่ยนแปลงนั้น ร่างธิดาน้อยก้าวเดินเข้าไปหาร่างทั้ง20ร่างอย่างช้าๆนิ้วมือเล็กพลันแกะกระดูกกลางหน้าอกของร่างไร้วิญญาณทีละร่างพร้อมกับตรวจดูเส้นชีพจรต่างๆ สายตาที่น่าผิดหวังของเจ้าหมายความว่าเช่นไรหรือ เสียงของธิดาน้อยดังออกมาถามไถ่ต่อเทพสลานลม ในอดีตตำหนักหยกมีข้อห้ามไม่ให้ศิษย์หรือเจ้าตำหนักรุ่นใดนำพาตำหนักหยกออกสู่บูลิมถ้ายังไม่บรรลุเคล็ดวิชาหงสวรรค์และเพลงกระบี่หยก แต่มาในยุคของท่านกลับนำพาตำหนักหยกออกสู่บูลิมได้อย่างน่าเกรงขาม นั่นย่อมหมายความว่า ท่านสำเร็จวรยุทธ์จากคัมภีร์กระบี่หยกแล้ว ที่ข้าผิดหวังหาใช่เคล็ดความจากพลังหงสวรรค์ไม่ ในบูลิมนี้หาได้ยากนักที่จะมียอดวิชาใดมาต้านรับพลังหงสวรรค์ของท่านได้ แต่เทพสลานลมเช่นข้าไหนเลยจะสนใจวิชานี้ ข้ากลับสนใจในวิชากระบี่หยกของตำหนักท่านเสียมากกว่า วิชาที่ถือเป็นข้อกำหนดของตำหนักหยกจะลึกซึ้งและลึกลับเพียงใด และเท่าที่ข้าทราบมาจากเจ้าตำหนักแต่ละรุ่นกลับสามารถฝึกได้เพียงแค่พลังหงสวรรค์เท่านั้นแต่กลับไม่มีผู้ใดฝึกเพลงกระบี่หยกได้สำเร็จ ข้าเฝ้ารอดูเพลงกระบี่หยกของท่าน แต่กลับไม่พบพานเช่นนั้นไม่ให้ข้าผิดหวังหรือ <laughs> ในอดีตบรรพจารย์เอี้ยนชิงสามารถฝึกปรือเพลงกระบี่หยกโดยปราศจากวรยุทธ์ใดๆในกาย อ๋อ ทวนทิศ <laughs> คาดเดาได้รวดเร็วนัก ทวนทิศวรยุทธ์ไหนเลยจะไม่มีข้อแลกเปลี่ยน อ๋อ ข้าพอเดาได้ทุกอย่างแล้ว ร่างกายท่านก็ถือเป็นข้อแลกเปลี่ยนหรือไม่ ธิดาน้อยพลันเผยยิ้มออกมาแต่ไม่มีเสียงใดกล่าวบอก แต่แล้วใบหน้านั้นก็ต้องฉายแววตื่นตระหนกออกมา ผิดปกติแล้ว ผิดแล้ว นางกล่าวออกมาอย่างแผ่วเบาก่อนจะทะยานร่างลับหายไปอย่างแตกตื่นเทพสลานลมและยอดฝีมือวัยเยาว์ทั้งสี่ต่างตามติดไปอย่างรวดเร็ว บังอาจบังอาจ เกาะกระดูกปีศาจลัวเป่ยสือข้าสาบานว่าจะสับเจ้าออกมาเป็นหมื่นหมื่นชิ้นกลับใช้อุบายเช่นนี้มาหลอกลวงข้า มันใช้ร่างทั้ง20ร่างเพื่อมาถ่วงเวลาและเพื่อให้ข้าตัดความสนใจรอบด้านออกไป แล้วเข้าไปช่วงชิงความลับนั่น ร่างทั้ง20เป็นเพียงร่างที่กระตุ้นด้วยยาเพิ่มพลังวัดทั้งสิ้น มิน่าเล่ามันถึงใช้มากถึง20ร่างเพื่อปิดบังซ่อนเร้นร่างที่แท้จริงลอบเข้าไปในตำหนัก ร่างธิดาน้อยพลันชะงักร่างลงยืนที่ระเบียงไม้สายตาทอดมองออกไปในความมืดมิด มือทั้งสองกำแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนออกมา อาจารย์ เสียงเรียกของศิษย์ทั้งสี่ดังออกมา เกิดสิ่งใดขึ้น เทพสลานลมกล่าวถาม ช่างเถอะข้าประมาทเกินไปเท่านั้น ธิดาน้อยกล่าวออกมาขณะที่สายตายังคงจับจ้องที่ความมืดมิดด้านนอกตำหนัก แล้วหันกลับมาทางศิษย์ทั้งสี่ เทียนกังม่อจื้อแช่แช่พวกเจ้าทั้งสามไปสืบมาให้ได้ว่าคนของเกาะกระดูกปีศาจอยู่ที่ใด เหมยเหมยเจ้าเดินทางไปยังสุสานบรรพจารย์เชิญอาวุโสทั้งสองให้มาอยู่ที่ตำหนักหยก อาจารย์ ท่านจะไปที่ใด แช่แช่กล่าวถามขึ้นมา ด้วยนิสัยของลัวป่วยสือคนผู้นี้ไม่ชอบอยู่ร่วมกับคนอื่นมันต้องหาที่สันโดษพักกายและปล่อยให้ผู้คุมกฎของเกาะกระดูกปีศาจทั้งสี่ควบคุมดูแลคนของเกาะ ข้าจะออกไปตามหาประมุขเฒ่าด้วยตัวเอง ให้ข้าร่วมเดินทางกับท่านได้หรือไม่ เพราะข้ามีสถานที่ที่หนึ่งต้องไป ไม่แน่ประมุขเฒ่าอาจจะยังเป็นสถานที่ที่ข้ากำลังจะไป เทพสลานลมกล่าวออกมา ฮะ สถานที่หนึ่งเหรอ เผ่าพราน เจ้าจะไปเผ่าพรานทำไมกัน หรือว่า ยามนี้นอกจากศัตรูภายนอกที่น่ากลัวแล้วศัตรูภายในก็ใช่ว่าจะละเลยได้ หลินโม่แม้ดูเป็นอิสตรีที่ไร้เดียงสาแต่ด้วยวิชาพิษที่ไร้กาจรุนแรงจนน่าตระหนกทำให้ข้าไม่วางใจเท่าใดนัก ซ้ำนางยังเป็นศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของนางพญาพิษหยงอี แม้แต่โตเจียข้าก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถรับมือนางได้อย่างง่ายดาย ทำให้ข้าต้องคิดแผนไว้ล่วงหน้าโดยการเชิญบิดาข้าออกมาเพื่อป้องกันหลางฟงจากอันตรายที่กำลังลายล้อมเด็กคนนั้นอยู่ ข้าเกือบลืมไปเลยว่าเจ้าก็เป็นคนของเผ่าพราน บิดาเจ้าก็คือผู้เฒ่าพิษหนึ่งในห้าผู้เฒ่าของเผ่าพราน ข้ากับเผ่าพรานนับว่าตัดขาดสิ้นแล้ว มีเพียงสายสัมพันธ์นี้เท่านั้นที่ยังเชื่อมกันอยู่ แล้วทำไมเจ้าถึงคิดว่าลัวเป่ยสือถึงจะปรากฏตัวที่เผ่าพราน <laughs> มันผู้นี้คิดรวบรวมมารสาตาทั้งสี่ชิ้น โสกา ทวนวิญญาณ ขุยทมิฬของท่าน และกระบี่เลือดของท่านผู้นำเผ่า ในเมื่อทวนวิญญาณไม่ขานรับต่อประมุขเฒ่า และขุยทมิฬก็อยู่กับท่าน เป้าหมายที่มันจะช่วงชิงก็คือกระบี่เลือดของเผ่าพรานแล้ว เช่นนั้นท่านสนใจจะร่วมเดินทางไปเด็ดศีรษะของมัจฉาตัวนี้หรือไม่ ฮะ ธิดาน้อยเค้นเสียงออกมาพร้อมกับใบหน้าที่เครียดแค้นเดือดดาลแต่มิอาจระบายออกมาได้เพียงแสยะยิ้มออกมาเท่านั้น สิ่งใดที่ธิดาน้อยถูกแย่งชิงไป สิ่งใดกันที่ทำให้ธิดาน้อยผู้ซึ่งเป็นดั่งพยัคฆ์ซ่อนกรงเล็บในเงามืดมาโดยตลอดต้องกลายเป็นผู้ออกล่า การล่าเหยื่อเผ่าพรานครั้งแรกของเจ้าตำหนักหยกจะเป็นเช่นไรต่อไป ผู้เฒ่าพิษซึ่งเทพสลานลมมั่นใจว่าสามารถสยบวิชาพิษของโตเจียและหลินโมได้จะเป็นคนเช่นไรกัน จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ฟังกันจนจบ เรามาติดตามตอนต่อไปได้ในตอนภาชนะร่างวิญญาณนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะคะ ถ้า Luna ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Luna ด้วยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีแล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย